ถ้าตัดกลับมาที่ซาร่าอย่างเงี้ยไม่รู้รอดหรือเปล่านะแต่ฟันยับขนาดนั้นไม่น่ารอด นี่มันก็ผ่านมานานแล้วอะไม่มีใครมาหาฉันเลยบางทีฉันว่าควรจะวิ่งหนีออกไปอะ เออ มันไม่มีใครมาหามึงแล้วชิบหาย เรียบร้อยอย่างงี้ อะไรไม่ใช่อะไรโปรตอลอะไรไม่รู้ครับ เรียบร้อย แสดงว่าซาร่าตายก่อนที่เจ้าหน้าที่เบอร์ตันจะมาหรอวะเฮ้ยมันล่ากไปไหนอะ ไปยังอะ กูมีค้อนอยู่นะเว้ยโอเค ทุบได้ไหมเนี่ยเฮ้ย เอวมีบิดเล็กน้อยเอ้ยเอ้ยตายจริงป่ะเนี่ย หมอต้องไปประตูนี้ป่ะ ต้องเก็บของเฉยๆอะ อ๋อไปลิดกันซ่อมแซมผนัง หนึ่งด้านในละสักรีดนะครับด้วยปูนพลาสเตอร์อ้าวแสดงว่าเป็นทางออกของเราดิวะ อันไหนอะ เราต้องเอาคอนทุบนะครับเพื่อไปทางออกเราออกไปจากที่นี่นะครับ ผมว่าต้องหลบฆาตกรด้วยวะ ผมว่านะน่าจะอยู่ตรงแถวๆ ที่แลกเหรียญอะ ทางนั้นมาดูหน้ามีอะไรมากเลย ไปยังวะเนี่ย ไอ้เหี้ยดูดิแม่งล่ามโซ่อะ ล่ามโซ่ตรงประตูอะ โอ้โหไอ้เหี้ย พูดได้ไงเนี่ย เฮ้ย พูดได้ไงวะ งง ผมว่าต้องเปิดทีวีล่อนะครับ บิวหน่อยบิวหน่อยเพื่อความ
Welcome to Glacier Peak Ski Resort, where the air is fresh,
เฮ้ย เนี่ย
the sky is blue,
ดูเหมือนจะเจอแล้ว
and the slopes are killer.
เราต้องเปิด ทีวีไว้กลบเสียงทุบนะครับ
This winter,
นี่ไง
Mount Doubleton has a new resident, and it's decided.
มีประตูอยู่หลังนี่นะครับ เข้าไปดิแสดงว่าเรานั่นไง ทะลุมาที่ลานซักรีดอีกที่หนึ่งนะครับที่ ผีเขาว่าเฮี้ยนๆน่ะ เสียงอะไรอ่ะ มีเสียงอะไรข้างกำแพงนะคุณผู้ชม มีขวดอะไรไปตรงนี้ อะไรมันไม่ได้ขึ้นได้ใช่ไหม โอเคขึ้นไม่ได้นะครับ มีห้องอะไรไม่รู้อ๋อห้องน้ำ เสียงมาจากช่องอากาศ ใช่ไหม กูเข้ามาทำไมเนี่ย รู้ว่า ออกดีกว่าครับ ฆาตกรไม่น่ารู้ปะไอ้ที่แต่ว่ามันเห็นประตูขนาดนั้นก็ไม่แน่อาจจะตามเรามาได้นะ ระวังไว้ก่อนดีกว่าครับ กูหาทางออกก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย เจ้าหน้าที่เบอร์ตันแม่งก็ถือปืนทำไมไม่รู้ไอ้เหี้ยอุ้ย เฮี้ยนจริงครับเฮี้ยนจริงครับเมื่อกี้ ไฟหล่นขนาดนี้แสดงว่าเฮี้ยน มีข่าวอีกแล้วนะ อันนี้พาดหัวข่าวว่าลั่นผู้ต้องสงสัยหลักในการสอบสวนของตำรวจหายตัวไปนะครับคุณผู้ชมเคยสังเกตป่ะเวลาข่าวเขาชอบลงแบบลั่น อะไรอย่างผู้ต้องหาลั่นอะไรเงี้ย หลุยส์แคนเนดีนะครับชายวัย 45 ปีนะหายตัวไปผู้ต้องสงสัยสำคัญในคดีวางเพลิงและลักพาตัวนะครับ ที่ฆ่าหญิงสาวคนหนึ่ง ยังคงหลบหนีไป อันนี้เป็นข้อมูลจากทางการ อ๋อหลบหนีมาได้นะครับ แหล่งข่าวระบุว่าเคนเนดีเนี่ยอยู่ภายใต้การเฝ้าติดตามเป็นเวลาหลายสัปดาห์ และเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาตัดการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อ๋อเหมือนตอนแรกก็คือเหมือนให้ความร่วมมือดีแต่ว่า ในคืนนั้นนะครับตัดการติดต่อจากตำรวจไปแล้วก็หายตัวไป น่าจะประมาณนั้น และไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลยตั้งแต่นั้นมา เจ้าหน้าที่ได้ออกคำเตือนให้กับประชาชนนะครับทุกคนในแอเรียเนี้ยให้ระวังนะครับว่าเป็นบุคคลอันตรายอะไรอย่างนี้ ก็คือหลุดออกจากการจับกุมได้นะครับมันก็ไม่ได้ถูกจับกุมหรอกเป็นแค่ผู้ต้องสงสัย ก็คือตำรวจก็ยังให้ใช้ชีวิตได้ปกติอะไรอย่างนี้มีอยู่บ้านอยู่อะไรผมว่านะ เพราะจะเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยไงแล้วประตูนี้มีไฟออกมาปะ เราก็น่าจะแบบ หาจังหวะเผลอๆก็คือ ติดต่อไม่ได้แล้วก็หนีไปเลย โอ้โห กูว่ามึงอยู่ในนี้เนี่ยแหละไอ้เหี้ย ถังอะไรวะเนี่ยนั่นเป็นถังเอาไว้แบบจุดไฟเผา ทำลายหลักฐานอะไรอย่าง ตู้แช่วะ เปิดไม่ได้นะนี้แต่โปสเตอร์คนหายเต็มเลยว่ะ1 3 4 5 6 9 10โอ้โหเยอะอะไม่รู้อะเยอะมาก ว่างเปล่านะครับมีชั้นแล้วก็จุดเทียนไว้ด้วย มันไม่ขยับเลยอะน่าจะมีอะไรมาบังอยู่นะครับ อ๋อได้ไฟฉายป่ะแจ่ม ไฟฉาย เฮ้ยแม่งของกูก็เยอะไปไหนเนี่ยมันทิ้งบ้างได้ป่าวะ รุงรังไปหมดเลยเอาหาไม่เจออีก อ้าวไหนวะไฟฉาย หรือมันเปิดได้เลย ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไฟฉายอะ โอ้ช่างแม่งไม่ใช้แล้วครับ หาไม่เจอว่ะต้องกดอะไรใช้มาดู ไม่ใช่นี่มันเล่นเกม ไม่ใช่ไม่ใช่ เอากดผิดอีกแล้วเฮียเก็บก่อน เปิดไม่ได้ปะ แล้วเปิดไฟฉายก่อนเหรอหาไฟฉายไม่เจออะอยู่ในตูดเดียวเนี่ยแต่ว่าอยู่ตรงไหน ไม่มีจริงกันเนี่ยเอ้าแล้วจะไปยังไงวะ หรือใช้คอนทุบปะ จะบอกนะค้อนหายอีกอะไม่ตลกเลยนะ ไม่ได้วะ หรือว่ามีกำแพงแบบซ่อนไว้หรือเปล่า อุ้ย เชื่อละเชื่อละเชื่อละกูแอบได้ไหม ไอ้เหี้ยมันเข้ามา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หายละชิบหายละกูจะทำไงรอดอ่ะ โอ้โหผีหลอกมัน ไอ้เหี้ยมันประตูมันเปิดไม่ได้อ่ะคุณผู้ชม อันนี้มันจะเข้าป่าวะ หรือทุบหรือว่าทุบอ๋อนี่ก็ประตูอ๋อโอเคเราเลื่อนชั้นไปเวยเลย แล้วเรามาที่รับอะไรไม่รู้นะครับเหมือนจะเป็นโรงงานนะ ไอ้โรงงานที่โปรตอนอะไรมาได้หรือเปล่า เป็นหน้าปัดแล้วก็มาตาวัดอะไรสักอย่างนะครับ เราผ่านไปได้ไหมโอเคได้นะ โอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ย ใครวะ อ๋อเป็นศพใครไม่รู้นะครับแต่ว่าเหมือนจะอยู่ที่นี่มานานมากแล้วอะ เหมือนหุ่นที่เราตั้งไว้ตรงนั้นตอนแรกเลยอะ หนังหน้านี่ว่า แล้วก็โน้ตเขียนไว้นะครับ ฉันอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย สิ่งสุดท้ายที่ฉันจำได้ คือตอนที่เดินกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็ มาติดอยู่ที่นี่นะครับ ฉันถูกขังอยู่ในห้องที่พระเจ้าลืมเลือนนี่ ใครทำอย่างนี้กับฉัน และทำไม อ๋อเป็นผู้หญิงด้วยนะครับเนี่ยบอกว่า ฉันต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้มีเลือดแห้งตามผนังและพื้นเต็มไปหมดเลย และตอนนี้ฉันก็ คิดถึงลูกของฉันมาก โอ้โหจบแบบไม่สวยจริงว่ะ อันนี้มันโหลดองอะไรใช่ไหมเนี่ย น่าแตงกวาดองอุ้ยแล้วกูทะลุโต๊ะได้ไงวะ ช่วยไม่ทันแล้วตอนนี้ อู้ โอ้โหมันเขาวงกตนี่ว่า ชิบหายแล้วเดี๋ยวดูประตูนี้ก่อนแล้วกันครับ ประตูนี้ล็อกนะ กุญแจได้อยู่แถวๆนี้นะครับ ในนี้หรือเปล่า เนี่ยแน่หนังหน้าจริงด้วย อะไรอะฮะมีดผ่าตัดเหรอ อยู่ดีได้ไงวะ แล้วกูใช้ได้ปะ ไฟฉายก็ใช้ไม่ได้มันหายไปไหนหมดวะอ๋อนี่ไง โอเคได้ของดีมาครับคุณผู้ชมแล้วมีโน้ตตรงนี้อีกอันหนึ่งนะ น่าจะเป็นคนเดิมปะน่าจะคนเมื่อกี้ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไป ออกจากที่นี่ไปได้ไงได้แบบปลอดภัยนะครับแบบมีชีวิตอะไรเงี้ย ไอ้โรคจิตนั่นมันฆ่าผู้หญิง ผู้หญิงอย่างฉันด้วยฉันได้ยินมาว่าอย่างน้อยก็มีอีก3คนที่ถูกส่งมาที่นี่แล้วฆ่านะครับ โอ้โหมีก่อนหน้าเขาอีก3คนนะ ก็คือเขาบอกว่าพอมองผ่านรอยแตกของหน้ากากไปนะครับพบว่ามันคือ เหมือนเป็นหน้ากากที่ลอกออกมาจากผิวหนัง แล้วก็เป็นผิวหนังของทารกนะครับที่น่าสงสารซึ่งแม่ของพวกเขาเนี่ยก็เพิ่งถูกสังหารไปด้วยอ๋อ เหี้ยโรคจิตของแท้ ฉันไม่รู้นะว่าเขาต้องการจะเล่นเกมอะไรอ่ะแต่ฉันคิดว่าเวลาฉันใกล้จะหมดลงแล้วล่ะ มันทำให้ฉันต้องกลืนกุญแจลงไปกุญแจที่ฉัน อยู่ในท้องนะ เป็นกุญแจที่ฉันกลืนลงไปนะครับ แต่ฉันรู้สึกว่ามันคงไม่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ได้นานพอที่จะใช้มันได้ โอ้โห มีทำไว้เพื่อคนอื่นด้วยนะ ฉันจะถูกแขวนคอและถูกฆ่าเหมือนคนอื่นๆ และลูกน้องฉันโอ้พระเจ้าช่วย ฉันขอโทษนะเทวดาตัวน้อยของฉัน เรียบร้อยแล้วก็ตามสภาพที่เราเห็นนะครับ อือหือกูต้องไปผ่าท้องเขาด้วยนะ แม่งเอ้ย ไม่ดีเลยวะ ฉันไม่อยากเชื่อเลยฉันต้องทำสิ่งนี้เนี่ย เพื่อความอยู่รอดวะ งั้นก็ออกจากที่นี่ไม่ได้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เหี้ยยอมใจเลยวะถึงกับกลืนกุญแจลงไปเลยนะครับ เมื่อกี้นี้ปะโอเค โอ้แล้วเราก็กลับมาที่ร้านซักรีดเหมือนเดิมนะแต่เหมือนจะมาโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่ากูถือมีดไปดีกว่าวะ นั่นคนหนึ่งเหรอนะ ใช่ไหม แม่งเอ้ยเต็มไปหมดเลยวะ นี่ก็เป็นใหญ่คนหนึ่งครับที่ดูเหมือนน่าจะอยู่ที่นี่มาประมาณเป็นปีได้แล้วอะ
There's a wallet sticking out of his pocket.
แล้วเราเจอกระเป๋าตังค์เขาด้วยนะครับ อะไรนะ นี่ใบขับขี่ของหลุยส์เคนเนดีนี่หว่า แต่นี่ไม่สมเหตุสมผลเลยอะฉันออกไปจากที่นี่แล้วแจ้งเรื่องนี้กับตำรวจนะครับ เหมือนเราจะเจอ บัตรประจำตัวของฆาตกรว่ะโอ้โห เฮ้ยเอ้ยกูต้องเจออะไรเนี่ย แล้วลืมมาเลย เฮ้ย เหี้ย แมลงฟันตอมนะครับ เธอถูกเปิดท้องออกมานะครับแล้วก็เธอน่าจะไม่ได้อยู่ที่นี่นานแล้วก็หมายถึงว่าตายไปนานแล้วนะครับ แล้วนี่เด็กเหรอเนี่ยใช่ไหม ไม่เดือดไป ไม่ไหววะ กูไม่เอาแล้วนะไม่เอา ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เอาแล้วนะเจอมาเป็นตัวทีนี้ไม่รู้ว่าหุ่นไม้ปะ มองไม่ชัดเลยอะอะไรอะ โอเคหุ่นไม้ ฆาตกรมาเล่นหุ่นไม้ทำไมวะ เฮ้ยอย่าเดินตามกูมานะ กูแทงจริงนะบอกก่อน ระแวงมาก ไปครับ โอ้โหยังไม่ออกอีกเหรอ ให้เราตามหาเด็กนะครับ เราต้องหาอะไรมาพังล็อกนี้นะ ทำไมกูเป็นฮีโร่ได้ขนาดนี้วะเนี่ย ตัวนี้เปิดไม่ได้นะครับคุณผู้ชม น่าต้องเดินตรงไปทางนี้แหละ ทางมันแคบจังอ่ะ อ๋ออันนั้นอะไรอ่ะได้เอ้ย เฮียมาอยู่กับเราอ่ะ โอ้โหกูมาทำอะไรที่นี่ เฉย ตกไปกูตายอุ้ย เฉยเกือบหล่น สัตว์ ต้องหาอะไรมาพังล็อกกันนะครับ แล้วอะไรอ่ะน่าจะเป็นเหมือน นี่อะไรอยู่เนี่ย ครึ่งตัววะรอบนี้ อ๋อตุ๊กตาเหรอตุ๊กตาที่ถูกหั่นครึ่ง มันตุ๊กตาจริงๆใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมเราได้ลูกกระสุนมาด้วยครับคุณผู้ชม ดูเหมือนงานนี้จะมีลั่นว่ะน่าจะได้เดือดๆนะนี้ ผมว่าน่าจะได้อาจจะได้เจอศพของ เจ้าหน้าที่เบอร์ตันหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็เอาปืนมาแล้วก็แบบหวดแบบยาวๆมาทางนี้เราได้กระสุนมาแล้วครับ หล่นไปแล้วครับไม้เรา อะไรวะเนี่ย ปืนเยี่ยมเลยดีครับ มันเจ้าหน้าที่เบอร์ตันหรือเปล่าเนี่ย เราเจอปืนแล้วก็กระสุนนะครับมาดิวะอย่างเงี้ย ไหนเช็คเลยดิ เดี๋ยวเพื่อไปยิงจริงๆแล้วกระสุนไม่ออกนะครับ คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ย แปลกๆอันนี้ ทำไมมันแดงๆหมดเลยอะครับ คืออะไรเนี่ย นี่หรือเปล่าที่มาของคำว่า blood wash เนี่ย ล้างเลือดกันแบบนี้เลยเหรอ อ๋อน่าจะต้องยิงล็อกเลยนะผมว่า เยเคโคตรเดือดเลยครับซาร่าอย่างบู๊อะ เอาลงมาชั้นล่างวะ
Come out, you asshole! I'm ready for you!
ก็ออกมาดิไว้เวนะกูพร้อมละนี่ มีปืนแล้วเก่ง แต่ว่าความจริงแล้วตัวละคร นั่นปะ ไอ้สัตว์แล้วกูลั่นก่อนเลยเวทหนึ่งใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะครับกระสุนไม่น่ามีจำกัด อีกเวทหนึ่งเพื่อความชัวร์ ไม่เป็นไรเลยวะ คือจริงๆแล้วตัวละครเราก็แบบว่าปากแจ๋วตั้งแต่ part แรกนะครับ อุ้ยกดผิดกดผิด โทษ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  เช็คก่อนเช็คก่อนแต่แม่งชอบด่าหัวมุมด้วย โอ้เปล่ามุมไหนมุมไหน ขอแค่บอก แล้วกูจะไม่เจอ last boss เหรอวะเนี่ย มันก็อุ้ยไอ้เชี่ยปิดไฟอีกไอ้เหี้ยเอ้ยเสียเปรียบเลยทีนี้ สถานที่เราก็ไม่รู้ด้วย ไม่ต้องห่วงครับผม มือดึง IPS อยู่แล้ว หยอกแล้วไม่ใช่ ไอ้เหี้ยเอ้ยเขาวงกต โคตรเกลียดแต่แม่งจะโผล่มุมไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม ไอ้เหี้ยหุ่นหลอกกู อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห มึงร้องอะไรขนาดนั้นอ่ะ โอ้โหคือมึงจะมาแบบอย่างนี้เลยเหรอเอาดี เชี่ยเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคุณผู้ชมมันกิ้มไปทางนู้นว่ะ กูไม่น่าปากแจ๋วใส่เขาเลย ที่ต้องมองซ้ายขวาดีๆแล้วอันนี้ เสียง เป็นงูหางกระดิ่งเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ปะได้ปะ ไหนวะไอ้เหี้ยไหนวะ เราตีมึงบิ้วโอ้โหมาไอ้เหี้ยโดน แล้วแม่งก็ร้องไม่หยุด เหมือนจะบังคับโดนปะแต่ว่าก็ต้องยิงให้ทันนะครับ โอเคโอเคมันอยู่แถวนี้แหละ ล่าสุดมันเดินไปทางนี้วะ ไปมายัง ต้องทางตรงไม่งั้นเสียเปรียบ งั้นต้องทางนี้นี่ไงอ้าว ไอ้เหี้ยตายกูซ้ำศพกู toxic กู toxic เรียบร้อยเรารอดปะ โหยิงขนาดนี้ไม่น่ารอดว่ะ ทำไมหัวนมใหญ่อย่างอะเล่นกล้ามอะครับ เนี่ย
It all makes sense now.
ตอนนี้ทุกอย่างก็สมเหตุสมผลแล้ว หลุยเคเนดีนั้นไม่ได้ฆ่าผู้หญิงพวกนั้นทั้งหมด เอ้าทำไมอ่ะ แล้วใครฆ่า คนนี้คือใครวะ อ๋อ โอเคครับ เหมือนพอจะเข้าใจเนื้อเรื่องแล้ว มันคือสแมนธาหลังจากหลุยขังเธอไว้ในร้านซักผ้า และเผาร้านทิ้ง เธอก็รอดชีวิตมาได้ แสดงว่าฆาตกรเป็นผู้หญิงเหรอครับเนี่ย ใช่ไหม ถ้าซูมมาใกล้ๆอย่างนี้แล้วแบบถ้าจะมีจังหวะ เปิดหน้าให้ เราดูกัน
She must have lost her baby, though.
อ๋อ โอเค โอเค โอเคครับ เธอคงจะต้องสูญเสียลูกของเธอไป นี่ไงล่ะ เต็มข้อ ด้วยการเกือบถูกฆ่า สูญเสียลูก แล้วก็โดนไฟไหม้แบบรุนแรงนะครับ ตอนนี้ก็เลยทำให้แบบเธอสติแตกอะไรอย่างงี้ ก็พอเข้าใจได้นะถ้าอย่างเงี้ย เปิดหน้ายัง เธอฆ่าหลุยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มุ่งเป้าที่จะฆ่าคนที่อื่นๆ ในสิ่งที่เธอไม่มี ก็น่าจะเป็นผู้หญิงท้องเนี่ยนะครับ เพราะว่าเธอสูญเสียลูกชายไป เอ้ย ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าลูกชายหรือว่าอะไร แต่ว่าสูญเสียลูกไปนะครับ
Oh, God.
พระเจ้าช่วย เปิดหน้าปะ ซูมขนาดนี้ไม่เปิดกูดูหน่อยวะ ใจร้ายโคตร โอเคครับ น่าจะจบนะ ประมาณนี้ โอเค ขึ้นเครดิตมาครับ BLOOD WASH การล้างเลือด น่าจะหมายถึงการล้างแค้นนะครับ เพราะว่าไอ้หลุยก็ไปทำเขาแบบรุนแรงเกิน ไม่มั่นใจว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า อาจจะ อันนี้ผมตีความไปเองนะครับ ตัวหลุยเองน่าจะหึงหวงอะไรอย่างงี้ปะ แล้วเผอิญว่าอาจจะไม่รู้ว่า ซาแมนธาเนี่ยท้องอยู่ ก็เลยแบบทำแบบนั้นลงไปนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีความสัมพันธ์กันนะสำหรับสองคนนี้นะครับ แล้วก็เลยมีลูกโดยที่แบบไอ้หลุยเองก็ไม่รู้ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของหึงหวง หรือไม่อาจจะทะเลาะกันอะไรเงี้ย แต่ความเป็นจริงหลุยมันก็ไม่น่าถึงขั้นจับขังแล้วก็เผาทั้งเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับ น่าจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องที่หนักกว่านั้นอะไรเงี้ยแล้วเหมือนมีการตัดมาที่ฉากโรงพยาบาลด้วยนะครับ มี end credit ให้กูเล่นด้วยเหรอ เฮ้ย เจ๋งว่ะ
Well, I was pretty upset to be woken up so late for an impromptu autopsy.
มันจะเป็นการผ่าพิสูจน์ศพนะครับ คิดว่าน่าใช่ อันนี้คุณหมอดักนะ เรียกว่าเป็นหมอได้ไหม เรียกว่าหมอแล้วกันนะครับ ฉันเลยเสียใจมากนะที่ถูกปลุกขึ้นมาเพื่อชันสูตรศพอย่างกระทันหันแบบนี้น่ะ คุณหมอ ดักพูดนะครับ
But when they told me that it was the
แต่เมื่อพวกเขาบอกว่าเธอคือวอมริปเปอร์ ฉันก็เลยรีบมาโดยทันทีเลย ฉันไม่อยากเชื่อได้ว่าเธอคือสแมนธาโรสที่หายตัวไป และคาดว่าเสียชีวิตไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน ตัวเราก็รับรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ คนในเมืองส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้ทั้งหมดแหละ มาครับ เราผ่าพิสูจน์ อันนี้คือหน้าเขาใช่ไหม มันก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอะไรใช่ไหม แต่เหมือนจะตัดแต่งร่างกายไปด้วยนะครับ ท้องเนี่ยเหมือนจะตัดแต่งร่างกายไป อันนี้เป็นรายงานนะครับ ว่าเสียชีวิตได้ยังไง มันยาวจังอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นคำให้การปะน่าจะเป็นคำให้การจากซาร่านะครับ ก็คือลงเป็นสาเหตุการเสียชีวิตนะ เป็นบาดแผลจากกระสุนปืนหลายนัดนะครับ นั่นคือสาเหตุการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการ แล้วก็เป็นเหมือนจะเป็นคำพูดเรานะ ซาร่านะครับ บอกว่าแต่พระเจ้าช่วย ฉันไม่เข้าใจเลยว่า เธอยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรอ่ะ และยิ่งไปกว่านั้นคือ เธอต้องถูกยิงหลายนัดเพื่อล้มลงนะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับฉันแล้ว ดูเหมือนว่าเธอเสียชีวิตตั้งแต่แรกแล้ว เราคงต้องขุดคุยหาข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อไป เฮ้ย หมายความว่าไงอะเสียชีวิตตั้งแต่แรกแล้วอะ อันนี้พิซซ่าแน่เลยใช่ไหม ใช่ ตายไปแล้วแล้ววิ่งได้ไงวะ เหมือนจิตวิญญาณยังคงแบบ แค้นอยู่อย่างงี้ปะ ดำเนินร่างกายด้วยความแค้นล้วนๆแล้วเสียงแบบว่าจับแจ๊บจับแจ๊บ ASMR โคตร จะบอกนะไม่ตายแล้วแทงไอ้ด็อกอะไอ้อะไรอะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไฟฟ้าดับอย่างนั้นเหรอ โอ้โหแล้วตอนนี้ด้วยนะไอ้เหี้ยถ้าเป็นผมนะครับ ผมวิ่งผมบอกใครได้แหละศพอยู่ข้างหน้าอย่างงี้ด้วย <laughs> เราบอกว่า fuse box เนี่ยอยู่ตรง hall นะครับแล้วบอกเดี๋ยวเราจะไปดูฟิวส์หน่อย แล้วเราก็บอกกับศพว่าเธอจะไปไหนนะไอ้เหี้ยมึงไปทักอย่างงี้นะแม่งก็ลุกไอ้เวร ซาร่ายิ่งพูดอยู่ด้วยว่าแบบยิงไปหลายนัดแล้วยังดูเหมือนแบบไม่ตายอะไรอย่างงี้ โอ้โหไม่เอาแบบกลับมาแล้วไม่เจอศพอะไรเงี้ยไม่เอานะครับแม่งไม่ดีเลยอะ แล้วก็อยู่คนเดียวเลยเหรอเนี่ยที่ชันสูตรที่เนี่ย ทำไมมันต้องแดงอย่างงี้ด้วยวะ ผมเป็นคนที่แบบแพ้ทางพวกแบบที่เก็บศพอะไรอย่างงี้มากเลยวะแม่งน่ากลัว ไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยเอ้ย กูก็พูดอยู่ว่ากูกลัวไอ้เวร ไอ้สารทางไหนเนี่ย ทางนี้ปะวะ โอ้ไม่ไหววะอ๋อโอเคฟิวอยู่นี่ เหี้ยไม่เอาแล้วเว้ยไม่เอาแล้วนะ ขอดีๆขอดีๆขอจบแบบสวยๆไม่เอากลับไปไม่เจอศพอะไรยังไม่เอานะเว้ย ไอ้ดัก งอยดีนะเพื่อน อันนี้มันที่เก็บศพใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูต้องเดินผ่าน เหี้ยอย่าสไลด์ออกมานะ เฮ้ยเหี้ย นั่นไงไอ้ชิบหายเอ้ย นี่มัน เธอหายไปแล้วอ่ะฉันออกไปจากที่นี่แล้วอ้าวเหี้ยกูหนีเลยเหรอโอเคจัดไปกูเห็นด้วย มันออกในทางเดียวเหรอวะไหนเอาใหม่ดิ มันไม่มีประตูใช่ไหม มันก็มีสิทธิ์ว่าถ้ากูออกไปแล้วกูต้องเจอมันอะดิ เรียบร้อยแล้วดักเพื่อนว่าลาก่อนวะ ไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยหนัก เกมนี้ผมหนัก บอกว่าขอจบแบบสวยๆนี่แม่งไม่ใช่เลยแม่งตรงข้ามเลยเนี่ย โอ้ย แม่งเอ้ยก็บอกว่าอย่าสไลด์ออกมาแม่งก็สไลด์กูพูดอะไรไว้แม่งทำตรงข้ามหมดทุกอย่าง อะไรกันครับเนี่ย สรุปแล้วคือไม่ตายนะครับอย่างเงี้ย แถมฆ่าคนที่ชันสูตรด้วยคือ คนชันสูตรประเด็นคือ ผ่าท้องแล้วด้วยนะก็คือยังไม่ตาย ไม่ใช่คนแล้วแบบนี้ โอเคครับก็จบแล้วสำหรับเกม Blood Wash นะครับถือว่าเนื้อเรื่องแบบเข้มข้นโคตรๆถือว่าเดือดเลยครับเกมนี้ เป็นไงบ้างครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัย โชคชัยวะครับ